ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้พบพ้อยายสิทแปดหลอดค่ะ
สาวศรีเมืองเลยค่ะ
ค่ะมื้อนี้เฮาสองคนมีเรื่องเล่าวเกี่ยวกับหมอลำหมอลำมาบอกมาคุยสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่าค่ะ
ค่ะ
สิเป็นไผไปบ่ได้ค่ะพี่น้อง นอกจากน้องยูกิไหทองคำค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้น้องอัดเทปเนาะ
ค่ะ
ตื่นแต่เช้าค่ะพี่น้อง น้องได้บอกอยู่ค่ะว่าตื่นแต่เช้าว่าซั่นมื้อนี้เปิด
มานั่งแต่งหน้าหาวอยๆอยู่ค่ะสำหรับ
อา หาว่า
น้อง
<chuckles>
น้องยูกิค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นเทปนะคะ
ค่ะ
ดวลเพลงชิงทุนนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ก็คือถ้าเว้นว่างจากงานคอนเสิร์ตนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีรายการทีวีเนี่ยเข้ารัวๆนะคะสำหรับยูกิเพ็ญผกาไหทองคำนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าปีนี้ต้องเป็นปีของยูกิ
ใช่ค่ะ
อ่า ทั้งละครทั้ง เอ็ม วี คือขอแค่ว่างจากคอนเสิร์ตอะ
แม่นค่ะ
มีงานให้ตลอดนะคะคือ
มีงานตลอดเลยค่ะ
คือจะบอกว่าว่างงานก็ไม่ได้นะแม่ ไม่ว่างนะ
ใช่ค่ะ บ่ว่างเลยค่ะพี่น้อง
สำหรับยูกิเพ็ญผกาคือไม่ได้ว่างงานนะพี่น้อง แล้วคิวงานก็จ่อมาทุกวันทุกวันนะคะ แล้วก็อย่างที่เราบอกกันค่ะว่าน้องก็ด้วยมากความสามารถเนาะ
ค่ะ เก่งขึ้นหลายแหมสาวศรี
คือ ค่ะ
เนาะ
แล้วก็มี มีคนชมว่า อ่า คอสตูมใช่ไหมในเพลงที่เป็นเพลงของเนี่ย
ใช่ อ่าอย่าตั๋วเถาะ
อ่า อย่าตัวเถอะ
อา
You don't sure ก็คือแบบ
ต้อง ค่ะ ต้องยอมรับ ต้องยอมรับอีหลีว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยเพิ่น เพิ่นกล้าทุ่มกล้าลงทุนแล้วก็
ค่ะ
อ่า costume ชุดแต่งหน้าอิหยังของเพิ่นนี่ออกมาได้สวยงามอีหลีค่ะพี่น้องคะสำหรับ
อาใช่ค่ะ
อ่า เพลงนี้เทิงน้องยูกิเทิงพี่ลำไยเนาะสาวศรี
ค่ะ
ค่ะ ถือได้ว่างามแรง
แล้ววันหนึ่งวันก่อนนะคะ น้องก็ได้โพสต์ผ่านยูกิแฟนเพจก็คือบอกว่าเชื่อเสมอว่าสิ่งที่เข้ามาย่อมดีกว่าสิ่งที่หายไปแน่นอน
ค่ะ อืม
อ่า สำหรับการไลฟ์เทเลทับบี้กินซอยจุ ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากมามีป๊าป๊า
ค่ะ
ยู เอส เอ แม่วิสา แม่กิติยา แม่น้อยเชียงใหม่ พี่วี พี่ไข แม่พิมพ์ใจ พี่น้ำฟินแลนด์ พี่สวย แม่พร ยู เอส เอ แม่ดอน ยู เอส เอ แม่ฮักน้องยูกิ แม่เหมยฮ่องกง แม่นุสรา พี่เจี๊ยบ พี่นวล พี่ศรีนวล แม่สำลี แม่ก้านตอง ย่าชาย
ค่ะ
แม่ศิไล อาจารย์ตี้ แม่ป้อม พี่ฤดี พี่เกด พี่สวย แม่สนม แม่ยุทธ พี่เล็ก แม่นวลจันทร์ แม่วลีรัก พี่ก้อย พี่แพรว แม่เยา แม่วันเพ็ญ พี่แตงไทย แม่เจี๊ยบ แม่รจนา แม่บุ๋ม ราชบุรี แม่อัญญริน แม่รินชวี แม่สาว แม่ไพฑูรย์ด้วยนะคะ อันนี้คือหลายแม่มากสำหรับเนี่ยการไลฟ์สดวันก่อน
ค่ะ
เทเลทับบี้กินซอยจูก็คือว่างการแล้วก็
อื มค่ะ
คือมีการไลฟ์สด แล้วก็คนแชร์เยอะมากนะคะ หกถึงเจ็ดร้อย พี่น้อง แล้วก็ความคิดเห็นก็คือแบบ
ค่ะ
สามพัน กว่าก็เป็นน้องยูกิ แล้วก็ เอ่อ ผู้พิทักษ์ยูกินั่นแหละ <chuckles>
ค่ะ ค่ะนี่ค่ะพี่น้องคะเห็นบ่คะแม่ๆทั้งหลายเนาะหลายเรียกว่าหลายมากค่ะพี่น้องที่ฮักแพงในตัวน้องยูกิไหทองคำค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นงานคอนเสิร์ตหรือบ่ได้ไปคอนเสิร์ตก็ยังมีมาลัยน้ำใจ
ค่ะ อืม หลายอีหลี ค่ะ ค่ะ อา ไลฟ์สดอยู่บ้านก็ยังมี
ไลฟ์สดอยู่ก็ยังมี
น้ำใจให้
น้ำใจให้กำลังใจสำหรับน้องยูกิไหทองคำนะคะพี่น้องคะ
แต่น้องยูกิก็น่ารักนะแม่
น่ารัก
ต่อให้วันเป็นวันหยุดก็ยังมาร้องเพลงให้เราฟังแล้ว
ค่ะ
พอเราไปฟังแล้วเราได้รับรู้ถึง ความอบอุ่นบรรยากาศในครอบครัวของเขาแล้ว เออ มันสนุกอะพี่น้อง
แม่น
จนเราต้องเบิ่งแหม คือแบบ
อดอดบ่ได้ดอก
อาคือ คือ คือจากที่ ที่แต่ก่อนคนบอกว่าชอบดูสาวพรเพราะอะไร มาเล่นตลกอะไร แต่อันเนี้ยเขามาร้องเพลงให้เราฟังด้วย
อา
แล้วเราน่ะชอบในเสียงของน้องอยู่แล้ว แล้วก็ติดตามน้องอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็เลยเข้าไปดู
นี่แหละ
แล้วเราก็เพลินไปเลยอยู่ดี อ้าว จบไลฟ์แล้วเหรออย่างเงี้ยแม่
อานั่นแหละค่ะ คือน้องยูกิเพิ่นก็เข้าใจ
<chuckles>
เพิ่นก็แบบว่าจั่ง จั่งเรานี่
รู้อยู่เนาะว่าแฟนคลับสิคิดฮอด
อาคิดฮอดคิดถึงแหม
ถ้าว่างเว้นไปมื้อหนึ่งจั่งซี้บ่เห็นหน้ากันจั่งซี้ แฟนคลับก็ต้องคิดฮอดแล้วก็เป็นห่วงเออ
แต่เราก็คิดฮอดอีหลีเดะแม่นค่ะ
คิดฮอด
นี่ล่ะน้องก็ยังสู้เอาอกเอาใจพ่อแม่พี่น้องค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดถูกแล้ว เฮ็ดแบบนี้ล่ะเนาะ เราก็สิได้หายคิดถึงเนาะสาวศรี
อา อืมค่ะ
ค่ะ ว่างเว้นจากงาน
สรุปว่าบริการนี่บ่ได้เฮ็ดหยังเลยค่ะ เมื่อคืนนี้กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวค่ะ ค่ะ กินอย่างเดียวค่ะพี่น้องคะ
<laughs> แต่ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นอย่างที่เราเห็น
ค่ะ
จะเห็นกันได้บ่อยๆเนาะพี่น้อง
ค่ะ
จากมื้อใดที่ว่าน้องยูกิบ่มีงาน อ่า
อา
อย่างว่างเว้นน้องก็สิมาไลฟ์สดจั่งซี้แหละกับพ่อแม่พี่น้อง มาไลฟ์ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านเบิ่ง แล้วก็มีคนส่งดาวส่งหยังให้เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งมาลัยก็คือไม่ได้ ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้โพสต์ขอหรืออะไรแต่อย่างใดแต่ว่า
ไม่ค่ะๆเพิ่นเอิ้นว่าให้
แม่ ๆ เต็มใจให้ อา
ให้กำลังใจสำหรับ อ่า คนที่ อ่า
เฮ็ดเวียกอา
มีใจรักแล้วก็มีใจรักในอาชีพค่ะพี่น้อง ให้กำลังใจ
ค่ะ คือให้กำลังใจให้การซัปพอร์ตทุกช่องทางนั่นแหละแม่ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ ก็ต้องยอมรับว่าแฟนคลับน้องยูกินี่ก็คือหลายบ้านคือกันค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละ เว้าถึงความน่ารักของน้องยูกิเพ็ญผกานี่พี่น้องเอ๊ย เว้าไปได้ก็บ่เบิดเนาะแม่เนาะเพราะว่าเราทึ่งในความสามารถของเด็กอายุเท่าเนี้ย
แม่นค่ะ
แล้วรู้จัก รู้จักความ เอาเว้าง่ายเหอะอา
รู้จักความ รู้จักการวางตัว
อา
มันบ่แม่นเด็กน้อยอายุสิบกว่าขวบค่ะพี่น้องคะ
อา อา
ไปสัมผัสเองได้เลยค่ะพี่น้อง
เพราะว่าเราเคยไปมาแล้วเนาะแม่เนาะ
อา
แล้วน้องก็ประมาณว่า รู้อยู่เดะว่าตัวเองนี่มีสิทธิ์สิแบบว่า เออ เวลาเห็นสื่อข่าวหรือว่าเห็นแฟนคลับเนี่ย
ค่ะ
มาแล้วตัวเองก็ต้องมีเวลาส่วนตัวใช่ไหม
ค่ะ
แต่น้องก็ไม่ได้ถือเอาเวลาส่วนตัวนั้นเพื่อที่จะหลีกหนีหรือหลีกเลี่ยงที่จะไม่คุยกับเรา
ค่ะ ค่ะ
แต่น้องเลือกที่จะคุยกับเราทั้งๆที่น้องไม่สบาย
แม่น
ครั้งนั้นแหละพี่น้องสาวศรีก็เลยประทับใจ
ประทับใจ
ตั้งแต่ครั้งนั้นมา แล้วก็เห็นน้องในทุกๆงานนะคะ ไม่ว่าใครจะไปหาก็มีแต่คนชื่นชมเนาะ
ค่ะ บ่แม่นเฉพาะ อ่า ทีมงานของเราเท่านั้นค่ะพี่น้อง
ค่ะ เราก็เห็นในน้องยูกิในรูปแบบที่ความน่ารักแล้วก็ความเป็นผู้ใหญ่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็สิมาส่งกำลังใจให้น้องยูกิ
ค่ะ
บ่ว่าสิเฮ็ดหยัง บ่ว่าสิร้องเพลง บ่ว่าสิไปถ่ายรายการอิหยังก็ขอให้น้องราบรื่นนะคะ
ค่ะ
แคล้วคลาดสู้ๆค่ะ
สู้ ๆ ค่ะ น้องเก่งอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
คุณ
สำ สำหรับคลิปนี้เราสองคนค่ะ ต้องลาไปก่อนเพราะว่ามืดแล้วพี่น้อง
ค่ะ มืดแล้วเดะค่ะพี่น้องคะ
<chuckles> เว้าจนฟ้ามืดเนาะค่ะ
ค่ะ
สำ
สำหรับคลิปนี้ยายสิทแปดหลอดค่ะ
สาวศรีเมืองเลยค่ะ
ลาพี่น้องไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ